นี่ไม่ใช่เวลามานั่งโทษตัวเองนะคะคุณรัตดา
ใช่คุณรัตดา แค่บอกพวกเรามา ว่าที่กบดานของนายเดชาอยู่ที่ไหนบ้างที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวพวกเราจัดการเอง
ฉันไม่รู้ พวกมันนัดฉันเจอแต่ในป่าฉันไม่รู้
รัตดา เธอลองคิดดูดีๆนะ นอกจากที่ป่าแล้วเนี่ย เธอเคยเจอเดชาที่ไหนอีกบ้าง
ไม่มี พวกมัน นัดฉันเจอแต่ในป่า จริงๆนะกำนัน ฉันว่า แทนที่กำนันจะมานั่งเศร้า แล้วก็เครียดเรื่องช่วยลูก กำนัน ควรจะทำตามที่พวกมันบอก จะได้ช่วยลูกของเรา แล้วก็ ช่วยน้องสาวกำนันเสือให้ปลอดภัย
อาห้อย พามนไปให้เอาโฉนดที่ดินมาให้ฉัน
ได้ครับกำนัน
ไปค่ะอาห้อย
เดี๋ยวผมไปเป็นเพื่อนครับ ไปโท
กำนัน
อย่าห้ามฉันเลยนายอำเภอ สมบัติพวกเนี้ยมันของนอกกายทั้งนั้น เทียบอะไรไม่ได้กับชีวิตของน้ำเหนือน้องสาวของฉันหรอกนะ
ถ้ากำนันตัดสินใจแบบนั้นผมก็จะไม่ห้าม และโฉนดที่ดินของชาวบ้านที่พวกมันต้องการล่ะ
เราลองไปเจรจากับชาวบ้านดูก่อนก็ได้
กำนันช้าง เดี๋ยวผมมานะ
กำนันเสือ เขายังไม่หวงสมบัติเลยอะ แล้วกำนันช้างล่ะ จะยอมเสียสละ เพื่อลูกของเราได้ไหม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ